สำคัญ
พูดถึงเรื่องงบบ้าง
ครับ
20 กว่าปีเนี่ยท่านผู้ชมครับใช้ไปตัวเลขผมปัดขึ้นละกันอีกมันนิดเดียวเองอะ
ครับ ครับ
ให้ดูก่อนรวมกลมๆเลย500,000 ล้านบาทเข้าไปแล้ว
500,000 ล้าน500,000 ล้านไปแล้ว
แต่ปีหนึ่งมันก็คือ20 ปีมันก็ตกเฉลี่ยก็ปีก็หลายหมื่นล้านเหมือนกันนะพี่ก๊อฟ
ใช่ครับปีหลายหมื่นล้านทีนี้มันมีตั้งแต่เริ่มแรกเลยปี47ก็ 13,000 นะหมื่นต้นๆมาจนกระทั่งมา
ครับ
20,000 นะฮะไปถึง
โอ้โห
30,000 ก็เคยมีนะ
ปี 59ปี 59ประมาณ 30,000 ล้าน
ฮะ เนี่ยปี5ก็นี่ 30,000 ล้านนะฮะ
ครับ
แล้วทีนี้พอมายุครัฐบาลคสช.เขาไปเปลี่ยนระบบ
ฮะ
นะคืองบพวกนี้มันดูเป็นหมื่นล้านเนี่ยเพราะว่ามันไปรวมทุก งบทุกเรื่อง
ทุกอย่างที่ลงไปนะฮะ
คืออย่างเช่นว่า ไปสร้างถนนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คิดด้วยเอามานับรวมด้วยมันก็เลยเยอะ
อ๋อครับ
เขาบอกว่าเอ๊ะอย่างนั้นไม่ใช่นะมันไม่ใช่งบแก้ไขปัญหานี่ไม่ใช่งบดับไฟใต้ก็มาทำเป็น
มันต้องทำอยู่แล้วนะถนน
งบบูรณาการ
ครับ
มันก็จะลดลงในตัวเลขจะลดลงเหลือหมื่นกว่าหรือหมื่นจนกระทั่งมาถึง 6,000 กว่า
ฮะตอนนี้เราประมาณสัก
นะ 6,000 กว่าล้าน
6,000 กว่าล้าน
ครับแล้วก็ปี67เนี่ยดู66กับ67เนี่ยเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ67กลับเพิ่มขึ้น400กว่าล้าน
ฮะ
อันนี้ก็เลยถูกฝ่ายค้านตำหนิติติงวันนี้
6,600 อ่ะเมื่อปีที่แล้วงบปี66ใช้ 6,200 อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมมันถึงเพิ่มขึ้น
ฮะ
ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าอันนี้เป็นแผนงานแก้ปัญหาถึงปี49 พอศูนย์ปรับใหม่เป็นแผนบูรณาการนะครับแต่ก็มีอีกที่ไม่ได้อยู่ในงบบูรณาการ
ครับ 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 อันเนี้ยที่เราพูดเมื่อสักครู่ว่าเขาทำงบบูรณาการเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนแล้วก็เห็นชัดเจนว่า
ครับ
มันเป็นแผนดับไฟใต้จริงๆแต่ปรากฏว่าพอไปดูงบแผนอื่นที่ไปเกี่ยวกับภาคใต้ก็ยังเยอะอยู่ดีกลายเป็นว่าเอาเฉพาะช่วงที่มีงบบูรณาการมาปี60เป็นต้นมาเนี่ย
ฮะ ครับ อ้าว อันนี้เฉพาะงบบูรณาการเนี่ยนะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ย8ปีงบประมาณเนี่ยนะครับ
ครับ
77,000 ล้านเนี่ยไปซุกอยู่อีก 160,000
ตกปีนึงไม่ถึงหมื่นล้าน ไอ้ที่ซุกมากกว่าไอ้ที่โชว์อีก
มากกว่า <laughs> ใช่ครับ
โชว์ 77,000 แต่ไปโปะไว้ที่อื่นอีก 160,000
ใช่ครับอันนี้เขาไปนับมาแล้ว
ฮะ
160,000เนี่ยคืองบอื่นๆที่ไม่ใช่อยู่ในงบบูรณาการอ้าวแล้วเขาบอกว่าสรุปคุณจะตั้งงบบูรณาการทำไมเนี่ย
ครับ แล้วถ้ามันจะแยกไปนะหรือเขาเรียกว่าอะไรนะกลัวงบมันโป่งพองเหรอฮะเห็นแล้วเดี๋ยวตกใจ
คือต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้มันมีการวิจารณ์กันเยอะว่างบดับไฟใต้เนี่ยมันพุ่งเนี่ยอย่างตอนที่เริ่มรัฐบาลบิ๊กตู่เนี่ยพุ่งไป 30,000 ล้านเขาบอกอ้าวไหนบอกว่าทหารมาแล้วแก้ไขปัญหาได้ไงรู้ปัญหาดีก็เลยมาเปลี่ยนเป็นแบบเนี้ย
ครับ ฮะ เมื่อปี 59 อ๋อ ฮะงบ
เหลือ 5-6 พันล้าน
มันดูน้อยลงแต่มันก็ยังมีที่อื่นอยู่ดีแล้วทีนี้พอเปิดมาท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ก่อนหน้าเราจะเห็นนะข่าวบอกญี่ปุ่นก็รุนแรงเพราะเขาเจอหลายอย่างเจอทั้งแผ่นดินไหวเจอทั้งเครื่องบินชนเจอทั้งไฟไหม้บ้านเราจริงๆก็รับปีใหม่ก็ไม่ดีเหมือนกันอีกก็มีเหตุร้ายเหมือนกัน
ครับ ไม่ดีเหมือนกันครับ เหตุร้ายก็เริ่มมาตั้งแต่วันแรก1 มกราเลยนะครับ
นี่ฮะ ที่ยะลานะครับทหารพรานชปป่าภูเขานะครับถูกลอบยิงนะฮะ
ไปยิงทหารพราน ครับ บาดเจ็บไป2นายครับเป็นทหารพราน
วันเดียวกันอันนี้ยะลานะปัตตานีฮะเผามอเตอร์ไซค์บนสะพานในยะหริ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
3 มกราคมที่นราธิวาสก็มีการไล่ยิงอสโกลกเสียชีวิต
อันนี้เสียชีวิตเลยอันนี้คือถ้าได้อ่านหรือได้ดูเหตุการณ์จริงๆเนี่ยคือเศร้ามากนะครับคือไปจอดรถรับลูกไปส่งโรงเรียนก็โดนไล่ยิงหนีเข้าไปในบ้าน
ฮะ ครับ โอ้โห
ลงตามไปยิง
อย่างถึงโอ้โห
นะ นี่น่าโหดมากนะครับ
เนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะขยับไปดูท่านผู้ชมครับทีนี้คำถามคือแก้กันมา20
ครับ
ปีเฉพาะที่หลังจากเสียงปืนแตกแล้วไม่ได้บอกก่อนหน้านั้นไม่ทำนะแต่ทุกวันนี้
ใช่ครับ
หลายคนถามคำถามคล้ายๆกันนะครับอันนี้อาจารย์ก็ถามเหมือนกันว่า
ครับ
แล้วไอ้ที่แก้อยู่มันถูกทางหรือยังพี่ก๊อฟ
วันนี้อาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนะครับเป็นนักวิชาการด้านความมั่นคงชื่อดัง
ฮะ
ซึ่งได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายนะครับได้เขียนบทความให้เนชั่น
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็มาย่อยออกมาเป็นคำถามซึ่งถือว่าแหลมคมมากนะฮะ
นี่ ฮะ
คือ20 ปีแล้วเอาอันนี้20 ปี
ครับ
คนก็พูดไปใช้งบเท่าไหร่เท่าไหร่อาจารย์ย้อนถามว่ารู้หรือยังว่าคู่ขัดแย้งเป็นใคร
ที่คุยเนี่ยใช่ไหม
ใช่ BRN จริงหรือเปล่า
โอ้โหก็ถ้าเกิดสมมติใช่ก็ดีแต่ถ้าไม่ใช่นี่เรื่องใหญ่เลย
อาจารย์บอกว่าคือมันเป็นสงครามระหว่างรัฐกับตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐก็คือ BRN เนี่ยนะครับก็คือไม่ใช่ว่ารัฐรบกับรัฐแต่เป็นรัฐรบกับกลุ่มคน
ครับ ฮะ กลุ่มนี้นะ
แต่ถามว่ารู้หรือยังวันนี้
ใช่หรือเปล่า แล้ว
แล้วก็บอกว่า
เป้าหมายเขาคืออะไร
ครับ
จะทำรัฐเอกราชใหม่จริงหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเวลาจะเป็นรัฐใหม่เนี่ยต้องให้คือรัฐอื่นๆหรือรัฐอื่นๆรับรองหรือยอมรับ
ใช่ครับ
คำถามคือถ้าจะตั้งขึ้นมาในอาเซียนใครจะยอมรับจะมีคนมาช่วยยอมรับจริงหรือเปล่า
คือโดยนัยยะของอาจารย์เนี่ยคืออาจารย์ก็ตั้งคำถามว่าในความเป็นจริงแล้ว BRN ก็ถ้าเป็น BRN นะหรือคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็คงจะรู้แหละว่าตั้งรัฐใหม่ก็ไม่ง่ายนะ
ครับ ฮะ
แล้วเขาจะทำทำไมเหรอ
เหมือนประเทศทุกวันนี้บางประเทศคือไม่ใช่ว่าทั้งโลกยอมรับนะฮะ
ใช่ฮะ
จะมีแค่บางกลุ่มเท่านั้นแล้วถามจะทำได้หรือเปล่า
ทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าฉะนั้นต้องไปค้นหาเงื่อนไขที่เป็นเหตุผลที่แท้จริงของเขาให้ได้
และนี่ ฮะ ครับ
แล้วก็ไปเจรจาให้ถูกจุดมันถึงจะจบ คือบางทีเรารู้หรือยังวันนี้20 ปีนะรู้หรือยัง
ที่คุยน่ะใช่เพราะฉะนั้นสงครามตัวแสดงอย่างที่บอกไม่ใช่รัฐเป็นกลุ่มเป็นองค์กรไม่ใช่สงครามตามแบบ
ฮะ ครับ ครับ
ก็คือไม่ได้รบระหว่างรัฐกับรัฐประเทศประเทศที่เราจะคุ้นเคยมันเป็นสงครามการเมืองนะฮะมันต่างจากสงครามการทหารที่เอารถถังเอาเครื่องบินไปยิงไปโจมตีกัน
ใช่ครับ ครับ
แล้วคุยที่ยุติเนี่ยมันยากกว่ารัฐต่อรัฐอีกเพราะเหมือนอาจารย์เน้นกลับไปที่ข้อแรก
ครับ
คุยกับใคร
ไม่รู้ว่าคุยกับใครแล้วที่ปัญหาคือใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ฮะ ครับ
BRN หรือคนที่ก่อเหตุไม่เคยประกาศเลยว่าตัวเองเป็นคนก่อเหตุ
ถ้าเราเห็น
คือเขาเรียกไม่แสดงความรับผิดชอบ
ในพื้นที่อื่นในภูมิภาคอื่นสมมตินะฮะมีระเบิดตุ้ม
ครับ นะครับ
จะมีกลุ่มหนึ่งเลยออกมาอ๋อที่ทำเนี่ยกลุ่มของเราเองแหละเราทำไปเพื่อเหตุการณ์นี้นี้แต่ของบ้านเราตุ้มหรือยิงกันไม่มีใครพูดอะไร
ใช่ ครับ ไม่มี ครับถ้ามี BRN นะฮะถ้าที่ผมเคยติดตามข่าวนะมีจะบอกว่ารัฐทำเอง
ฮะ
คือแทนที่จะรับผิดชอบว่าตัวเองทำคือมาใส่ร้ายอีกต่างหากว่า
อ๋อ ฮะ คุณสร้างสถานการณ์เอง
นี่แหละ
มันจะต่างกันอยู่
มันก็เป็นเรื่องแปลก
ครับอาจารย์บอกอีกท่านผู้ชมครับทางออกคือต้องพูดคุยเพราะนี่เน้นว่าเป็นสงครามการเมืองนะฮะ
ครับ ครับ
ต้องหาว่าเงื่อนไขมันคืออะไร
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็จะจบเหตุการณ์ความรุนแรงได้นะฮะเพราะว่าตัวแสดงติดอาวุธไม่ใช่รัฐจะหมดพลังเมื่อเงื่อนไขเนี่ยมันหายไปคำถามคือแล้วเราคุยเพื่อสลายเงื่อนไขนี้หรือยัง
ครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็บอกว่าอันนี้อาจารย์เตือน <laughs> บอกว่า
ทุ่งเศรษฐี
คืออย่าทำให้สนามรบกลายเป็นทุ่งเศรษฐีและอย่าทำให้การเจรจาเป็นเหมืองทองของใครบางคนหรือเป็นของ
ฮะ ในการที่จะเป็นสงครามกันมันมีเหมืองทองได้ไงครับพี่ก๊อฟ
บางกลุ่ม นี่แหละฮะก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงเรื่องงบประมาณที่ใช้นะฮะในการที่จะพูดคุยแล้วมันสำเร็จแค่ไหน
ฮะ ครับ
นี่เปลี่ยนมาหลายชุดแล้วนะฮะตั้งแต่ปี56ที่พูดคุยแบบเปิดเผยนะเปลี่ยนคณะมาตั้งแต่คณะของท่านภราดรท่านอักษราเกิดผลใช่ไหมฮะมาเปลี่ยนมาหลายท่านนะฮะนี่น่าจะชุดที่4 แล้วนะฮะ
ครับ ฮะ โอ้ แล้วมันคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนว่าอย่างนั้นนะฮะ
ชุดที่ 4ที่ 5แล้วนะ ใช่ฮะ
หลักการละเมิดไม่ได้สงครามความไม่สมคือฝ่ายรัฐต้อง ไม่ทำพลาดผิดซ้ำๆซากๆอ่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวมวลชนจะถอยหลังก็แต่เหมือนที่พี่ก๊อฟพูดตอนแรกคือในแบบนี้มันคือสงครามแย่งชิงมวลชน
ใช่ครับ
นะฮะ
ความสำเร็จก็ขึ้นกับปัจจัยหลัก2ประการคือเอกภาพและบูรณาการ บูรณาการคือพลเรือนตำรวจทหารครับและการเมืองต้องนำการทหารแต่วันนี้ในสภาจะพูดเหมือนกับว่าการทหารกำลังนำการเมืองอยู่นะ
ครับ มันจะแก้ได้ไหมอ่ะคุณชวนตั้งคำถามฮะครบรอบ 20 ปีแล้วนี่บอกถ้าจะตอบต้องไปตอบในราชกิจจานุเบกษาเลยเหรอฮะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นแกไม่ได้พูดในสภานะแกยื่นกระทู้
ฮะ
แล้วก็เป็นเอกสาร
ก่อนหน้าเป็นกระทู้ถามนะฮะ
ใช่แล้วก็ ให้ไปตอบภายใน30วันนะฮะ
ก็คือจนถึงตอนนี้ปืนที่ถูกปล้นไปเนี่ยเอาคืนมาได้เท่าไหร่นะฮะ
จริงๆตัวเลขที่ปล้นไปเนี่ย413กระบอกนะฮะเป็นการปล้นครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งที่ไม่ใช่ภาวะสงครามนะ
ครับ ฮะ
ในประเทศไทย
แล้วก็คือแล้วตอนนี้ได้มาจากเหตุการณ์เมื่อไหร่นะฮะ
ครับ
มีผู้เสียชีวิตรับบาดเจ็บที่คนเอาปืนไปที่ปล้นไปเนี่ยไปใช้ก่อเหตุเท่าไหร่แล้วของยังไม่ได้คืนรู้ไหมอยู่ไหนจะไปเอาคืนได้หรือเปล่าแล้วไอเหตุการณ์นี้ปล้นใหญ่เหมือนที่ก็บอกกับปล้นใหญ่ที่สุดเลยที่ไม่ใช่สงครามแล้วถ้าจะป้องกันจะยังไงแล้วสุดท้ายเนี่ยป้องกันไม่ให้เหตุเกิดขึ้นน่ะมันจะมีนโยบายมีมาตรการอะไรทำได้บ้างฮะ
ครับ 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 ฮะ
และอย่างที่เน้นขอให้ตอบในราชกิจจาด้วยนะ
จริงๆแล้วปืนเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีชิงกันอยู่นะ
ฮะ
มีชิงกันอยู่ตามกลับมาแล้วหายอีกก็มีนะ
ครับ
คือมันเคยมีการไปตรวจสอบพวกนี้ปืนเนี่ยบางทีบัญชีไปเช็คดูก็ไม่ตรงนะ
ฮะเอาที่เคยมีข่าวมา
คือนอกเหนือจากที่ปล้นไป 412ใช่ฮะ
ฮะ
413กระบอกนี้ก็ยังไม่รู้ว่าได้มาเท่าไหร่จริงๆข้อมูลพวกนี้มันควรจะตอบได้ทันทีนะ
ครับเพราะมันเป็นบัญชีอาวุธของทางราชการอยู่แล้วคุณได้มาเท่าไหร่แต่ปรากฏเมื่อปีที่แล้วมั้งถ้าผมจะไม่ผิดข่าวก็คือเอ้าก็หายอีก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ หายอีกแล้วพอไปย้อนดูว่าได้คืนมาหรือยังตอบไม่ได้
ครับนี่เป็นประเด็นอีก
มันกลายเป็นปัญหา